หนูช่วยดูอยู่เหรอคะ น่ารักไหม
ขายของนะ
ไปไลฟ์ สี่ห้า
ใครทำลูกใครทำ
ใครทำคะ
ใครทำลูก ใครทำ
น้อยเหรอ
อ๋อน้อยเดี๋ยว
ฮะ
ตัวตี ตัวตีให้เก็บเก็บลูกเก็บเก็บค่ะ
เก็บค่ะเก็บโอเค เก็บ
ใครทำหนูยูคะ ใครทำ อืม
เดี๋ยวตัวตีนะ
เอาไหม
เดี๋ยวตัวตีให้นะตัวตีให้ ตีน้อยเหรอ ตีน้อยไหม น่าจะ
พอทำที่
หน้ายัง2 นิ้วแล้ว
อืม
ทำน้องใครทำน้องอยู่ทวด
กา กาไปไหนคะ อืม
ไม่เป็นไรลูก หายแล้วเนาะ